สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอาริสา ธานีค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการบำรุงรักษารถยนต์เบื้องต้นค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง เพื่อให้สามารถบำรุงรักษาบริการระบบต่างๆของรถยนต์ได้ สอง เพื่อให้มีจิตนิสัยที่ดีในการใช้รถด้วยความรอบคอบและปลอดภัย สาม ยืดอายุการใช้งานของรถยนต์ สี่ เพื่อให้บริการได้ถูกต้อง สาระการเรียนรู้ค่ะ หนึ่ง การตรวจสอบไฟส่องสว่าง สอง การตรวจสอบที่ปัดน้ำฝน สาม การตรวจสอบน้ำมันเครื่อง สี่ การตรวจสอบน้ำหล่อเย็น ห้า การตรวจสอบน้ำฉีดกระจก หก การตรวจสอบพวงมาลัยรถยนต์ เจ็ด การตรวจสอบท่อยาง หม้อน้ำ แปด การตรวจสอบลมยาง เก้า การตรวจสอบน้ำมันเกียร์ สิบ การตรวจสอบน้ำมันเบรก สิบเอ็ด การตรวจสอบแผ่นคลัตช์ สิบสอง การตรวจสอบกรองอากาศ สิบสาม การตรวจสอบสายพาน สิบสี่ การตรวจสอบแบตเตอรี่ และ สิบห้า การตรวจสอบเบรก หนึ่งนะคะ ไฟส่องสว่าง การตรวจสอบไฟส่องสว่างนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ระบบไฟส่องสว่าง และไฟสัญญาณต่างๆ เช่น ไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยว ไฟเบรก จะต้องติดครบทุกดวง เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ และหากโคมไฟสกปรกก็ควรทำความสะอาด เพื่อทำให้แสงสว่างของหลอดไฟออกมาได้เต็มที่ค่ะ ต่อมาที่ปัดน้ำฝนนะคะ ที่ปัดน้ำฝนเป็นสิ่งสำคัญที่หลายคนมองข้าม ทั้งๆที่เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญ ช่วยให้มองเห็นชัดเจนเวลาขับรถฝ่าฝน เราจะรู้ได้ยังไงว่าควรเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนตอนไหน หนึ่ง หากยางปัดน้ำฝนแข็งเกิน ไม่ยืดหยุ่น ควรเปลี่ยน สอง ที่ปัดน้ำฝนไม่สะอาด มองไม่เห็น ควรเปลี่ยน สาม ใบปัดน้ำฝนเริ่มสร้างรอยขีดข่วนให้กับกระจก ควรเปลี่ยน สี่ จอดรถตากแดดนานๆ จนกระทั่งยางปัดน้ำฝนละลายก็ควรเปลี่ยนนะคะ ต่อมาใบปัดน้ำฝนฉีกขาดก็ควรเปลี่ยน ต่อมาระหว่างใช้งาน ที่ปัดน้ำฝนมีเสียงตลอดเวลาควรเปลี่ยนค่ะ และสุดท้าย ใช้งาน ใช้งานนานเกิน สิบสอง เดือน ก็ควรเปลี่ยนค่ะ น้ำมันเครื่องนะคะ ต่อมา น้ำมันเครื่องที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของรถยนต์ ที่จะคอยทำหน้าที่หล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยระบายความร้อนให้กับเครื่อง ป้องกันชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ รวมถึงชำระล้างสิ่งสกปรก การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องควรที่จะเปลี่ยนทุกๆ แปดพัน กิโลเมตร ไม่เกิน หนึ่งหมื่น กิโลเมตร หรือทำการเปลี่ยนทุกๆ สี่ เดือน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แต่ละรูปแบบค่ะ ต่อมา การตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องนะคะ หนึ่ง จอดรถอยู่บนพื้นราบ ควรวัดระดับน้ำมันเครื่องในขณะที่เครื่องยนต์เย็น หรือว่าตอนเช้าก่อนใช้รถค่ะ แต่ถ้าจะวัดในขณะที่เครื่องร้อน ต้องวัดหลังจากดับเครื่องประมาณ สิบห้า นาที เพื่อให้น้ำมันไหลกลับลงอ่างน้ำมันเครื่องก่อนนะคะ สอง ชักก้านวัดออก แล้วนำไปเช็ดกับผ้าที่สะอาดนะคะ หลังจากนั้นทำการสอดก้านวัดน้ำมันเครื่องกลับลงที่เดิม หลังจากนั้นชักก้านวัดออกมาอีกครั้ง ถ้าระดับน้ำมันอยู่ระหว่าง F และ L แสดงว่าใช้งานได้ปกติ น้ำมันไม่ขาดและไม่เกินค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ต่ำกว่า L ให้ทำการเติมให้ถึงขีด F นะคะ แต่ห้ามเกินขีด F ค่ะ ต่อมาการตรวจระดับน้ำหล่อเย็น ดูระดับน้ำหล่อเย็นในหม้อพัก ระดับน้ำที่ใช้ได้ต้องอยู่ระหว่าง โฟ และ โล ของหม้อพัก ระดับน้ำหล่อเย็นจะเป็นอัตราส่วนโดยตรงกับอุณหภูมิของเครื่อง ถ้าระดับน้ำต่ำกว่าโลให้เติมจนถึงระดับโฟนะคะ ถ้าระดับน้ำหล่อเย็นลดลงเร็วผิดปกติ อาจเกิดการรั่วซึมที่ใดที่หนึ่งในระบบระบายความร้อน ให้ตรวจดูที่ท่อยาง หม้อน้ำ ฝาปิดก๊อกถ่ายน้ำ และปั๊มน้ำนะคะ ต่อมาข้อควรระวังเกี่ยวกับหม้อน้ำรถยนต์นะคะ หนึ่ง ไม่ควรเปิดฝาหม้อน้ำตอนที่เครื่องร้อนจัดหรือว่าเพิ่งจอด เพราะน้ำร้อนอาจจะพุ่งขึ้นมาโดนเรานะคะ และไม่ควรเติมน้ำในถังพักหม้อน้ำเต็มถัง เราควรเผื่อพื้นที่ให้น้ำขยายตัวเมื่อเกิดความร้อนด้วยค่ะ ต่อมาความร้อนขึ้นสูงผิดปกตินะคะ วิธีดูแลเครื่องยนต์ตอนที่ร้อนจัด เราไม่ควรเอาน้ำราดลงที่เครื่องยนต์ ถ้าหากเครื่องยนต์เกิดความร้อนขึ้น ทางออกที่ดีคือ หนึ่ง ตั้งสติแล้วปิดแอร์ สอง หาที่จอดและดับเครื่องยนต์ และจอดในที่ปลอดภัย สาม เปิดหน้าต่างรถยนต์ สี่ เปิดฝากระโปรงรถยนต์เพื่อระบายความร้อนนะคะ และ ห้า จอดสักพัก จนเครื่องยนต์เย็นค่อยเติมน้ำลงในหม้อน้ำนะคะ ต่อมาน้ำฉีดกระจกนะคะ น้ำฉีดกระจกเราควรเติมให้เต็มถังเอาไว้ตลอดเวลา เพราะว่าเราไม่ทราบว่าเส้นทางข้างหน้าเราจะเจอกับสภาพอากาศแบบไหนบ้างนะคะ ต่อมาพวงมาลัยรถยนต์นะคะ หากพวงมาลัยรถยนต์ไม่พลิ้วขณะขับรถเมื่อรู้สึกว่าพวงมาลัยหนักกว่าปกติ ออกแรงเลี้ยวมากขึ้น หรือควบคุมพวงมาลัยรถยนต์แล้วไม่เป็นอย่างใจ อาจมีสาเหตุจากระดับน้ำมันพาวเวอร์ต่ำกว่ากำหนด เพราะน้ำมันรั่วไหลควรซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนนะคะ ต่อมาเช็คสภาพท่อยางหม้อน้ำนะคะ หากท่อยางหม้อน้ำรั่วหรือมีปัญหาจะส่งผลต่อเครื่องยนต์โดยตรง วิธีการดูแลท่อยางหม้อน้ำรถยนต์ไม่ยากเลย แค่ลองจับท่อยางรถยนต์แล้วบีบเช็คว่ายังยืดหยุ่นอยู่หรือไม่ ถ้าลองบีบๆแล้วพบว่ายืดหยุ่นดีไม่แข็งกรอบหมายความว่าท่อยางหม้อน้ำยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ต่อมาการเติมลมยางนะคะ เนื่องจากรถยนต์เป็นอะไหล่เป็นอะไหล่สำคัญที่ใช้ในการขับเคลื่อน เพราะยางมีหน้าที่ยึดเกาะยึดเกาะถนนไม่ให้ลื่นไถล ส่วนวิธีดูแลนะคะ หนึ่ง สลับหน้ายางทุก หนึ่งหมื่น กิโลเมตร สอง เติมลมตามคู่มือของรถยนต์แต่ละคัน สาม ควรเติมลมยางในขณะที่ยางยังเย็นอยู่ค่ะ สี่ ตรวจสอบลมยางทุกอาทิตย์ ห้า ปิดฝาจุกลมยางทุกครั้งเพื่อป้องกันลมรั่วซึมและป้องกันสิ่งสกปรกต่างๆค่ะ ข้อควรระวังที่ต้องรู้นะคะ หนึ่ง ใช้ยางเล็กเกินไปก็รับน้ำหนักได้น้อยลง สอง ใช้ยางใหญ่เกินไปก็เปลืองน้ำมัน สาม เติมลมยางเยอะเกินก็ทำให้ตรงกลาง ยางสึกหรอนะคะ และ สี่ เติมลมยางน้อยไปก็ทำให้ดอกยางด้านข้างเสื่อมค่ะ ต่อมาน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์ไม่ว่ารถของคุณจะเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเป็นเกียร์ปกตินะคะ การเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง น้ำมันเกียร์จะช่วยลดการสึกหรอ รวมถึงช่วยลดแรงเสียดทานของระบบเกียร์ พร้อมทั้งยังสามารถชะล้างพวกเศษโลหะที่มาจากการเสียดสีที่บริเวณหน้าฟันเกียร์ให้หลุดออกไปให้ระบบ การทำงานสะอาดทุกครั้ง ที่มีการเปลี่ยนถ่ายประสิทธิภาพการทำงานก็ย่อมดีขึ้นค่ะ การเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ควรที่จะมีการเปลี่ยนทุกๆระยะ ห้าหมื่น กิโล หรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะ ถ้าคุณมีการใช้งานในเมืองหรือว่า ขับขี่ด้วยการกดคันเร่งหนักๆก็ควรที่จะเพิ่มความถี่ในการเปลี่ยนเป็นระยะ สามหมื่น กิโลถึง สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ น้ำมันเบรกค่ะ เป็นอีกอย่างหนึ่ง เป็นอีก หนึ่งอย่างนะคะ ที่ไม่ควรมองข้ามและมีความสำคัญอย่างมาก น้ำมันเบรกทำหน้าที่ในการส่งแรงดันไปยังปั๊มเบรก ซึ่งหลังจากการใช้งานไปสักพักระยะหนึ่งแล้ว น้ำมันเบรกก็จะค่อยๆเสื่อมอายุการใช้งาน และประสิทธิภาพ ก็ลดลง กลายเป็นสี ที่เริ่มคล้ำพร้อมกับส่งผล ศักยภาพในการระบายความร้อนที่ลดลง เพราะฉะนั้นควรที่จะมีการหมั่นเช็คน้ำมันเบรก เป็นประจำทุกๆหนึ่งปี รวมถึงสังเกตอาการผิดปกติเพิ่มเติม เช่น เบรกฝืด เบรกไม่อยู่ หรือว่าเบรกไหลเป็นต้นค่ะ มาแผ่นคลัตช์นะคะ ในการ ดูแลรักษาแผ่นคลัตช์นะคะ ระบบส่งกำลังของเครื่องยนต์ คลัตช์เป็นอุปกรณ์ชิ้นส่วนสำคัญทำหน้าที่ตัดต่อกำลังของเครื่องยนต์ หากคลัตช์หมดไม่สามารถวิ่งได้ เนื่องจากกำลังของเครื่องยนต์จะไม่สามารถส่งผ่านไปยังระบบส่งกำลังของคลัตช์ได้นะคะ ซึ่งอาการของคลัตช์ใกล้จะหมดก็จะมี รถยนต์ออกตัวช้ากว่าปกติ รถยนต์เร่งไม่ขึ้น ความเร็วรอบของรถยนต์ไม่สัมพันธ์กับความเร็วรถ สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงกว่าปกติค่ะ คำแนะนำนะคะ หากพบว่ารถยนต์มีอาการดังกล่าว ก็ควรนำเข้าศูนย์บริการตรวจสอบทันทีค่ะ ต่อมากรองอากาศ กรองอากาศนะคะทำหน้าที่ในการดักจับฝุ่นละอองและกรองฝุ่นสกปรกต่างๆ ไม่ให้เข้าไปยังเครื่องยนต์ เมื่อมีการสะสมในระยะยาวก็จะเกิดการอุดตันและทำให้กระบอกสูบได้รับอากาศที่น้อยลง ส่งผลให้มีการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์ โดยเครื่องยนต์กรองอากาศก็ควรมีการล้างและทำความสะอาดเรื่อยๆนะคะ หรือว่าทุกๆ สองหมื่น กิโลเมตร หรือถ้าหากคุณอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นเยอะก็ควรที่จะเปลี่ยนทุกๆระยะ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรค่ะ ต่อมาทำการปรับตั้งสายพานนะคะ โดยใช้นิ้วกดบริเวณกึ่งสายพานนะคะ กึ่งกลางของสายพาน หากพบว่าสายพานหย่อน ก็ควรทำการปรับตั้งเพื่อให้อยู่ในระยะที่กำหนด โดยปกติสายพานหน้าเครื่องจะไม่ขาดง่ายนะคะ เว้นแต่มีเศษก้อนหินกระเด็นใส่หรือว่าสายพานแตกกรอบร่อนหลุดตามอายุการใช้งานนะคะ อายุการใช้งานของสายพานเช่นนี้ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะ ต่อมาทำการตรวจเช็คระดับน้ำกลั่นในแบตเตอรี่ ทำการตรวจสอบทั้งหมด หก ช่องเลยนะคะ แล้วทำการเติมน้ำกลั่นจนถึงระดับที่กำหนด สมมติว่าช่องใดช่องหนึ่งน้ำกลั่นขาดมากเกินไปก็อาจเป็นเหตุให้แบตเตอรี่ทั้งลูกเสื่อมสภาพไวกว่าปกตินะคะ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นทำการตรวจสอบเช็คและเปิดฝาและปิดฝาให้สนิททุกครั้งค่ะ เบรกค่ะ เบรกดัง หากเหยียบเบรกแล้วเบรกของคุณมีเสียงอี๊ดอี๊ดแสดงว่าเบรกของคุณมีปัญหาแล้วนะคะ ให้ลองสังเกตว่าเสียงดังมาจากตรงไหนนะคะ สอง เบรกสั่น หากเหยียบเบรกแล้วรู้สึกว่าแป้นเบรกมีอาการสั่นๆ หรือว่าหนักกว่านั้นคือสั่นไปถึงพวงมาลัย และอาจสั่นไปทั้งคันเลยก็ได้นะคะ ตีความไปเลยได้ว่าจานเบรกอาจมีปัญหา โดย โดยอาจจะเกิดจากการบิดตัวจากการใช้งานหนักเกินไป เช่น เหยียบเบรกแรงเกินไปนะคะ จานเบรกมีความร้อนสูงแล้วลุยน้ำทันที เป็นต้นนะคะ กรณีนี้แนะนำให้นำรถไปตรวจเช็คจานเบรกทันทีค่ะ สาม เบรกจม เบรกจม หากเหยียบเบรกแล้ว รู้สึกว่ามันแข็งต้องออกแรงมากเป็นพิเศษ แสดงว่าหม้อลมเบรกในรถของคุณมีการรั่วซึมจากชุดผ้าใบภายใน หรือว่าวาล์ว พี ที ซี เสีย ทำให้แรงสุญญากาศของหม้อลมน้อยสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลอาจเป็นที่ปั๊มสุญญากาศที่บริเวณตูดไดชาร์จเสียรวมทั้งสายลมรั่วเป็นต้นนะคะ อาการนี้ควรรีบแก้ไขโดยเร่งด่วน เพราะเป็นที่มาของการเบรกไม่อยู่ค่ะ สี่ เบรกแตก เบรกแตกนะคะ หากเหยียบเบรกแล้วไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย แป้นเบรกลงไปติดพื้นอย่างง่ายดายนะคะ รถก็ไม่จอดแน่นอนว่าเบรกของคุณแตกแล้ว ซึ่งมีสาเหตุมากมายที่ทำให้เบรกแตกดังนี้ค่ะ การรั่วของน้ำมันเบรก ท่อทางเดินระบบเบรกแตก น้ำมันเบรกรั่วซึมมาเป็นเวลานาน ลูกยางแม่ปั๊มเบรกชำรุด ตัวแม่ปั๊มเบรกเสียหายจนน้ำมันเบรกรั่วไหลออกมาจนหมด ชิ้นส่วนของระบบเบรกหลุดหลวม หรือเกิดจากสายพานอ่อนเบรกแตก กรณีนี้ต้องหาวิธีหยุดรถให้ได้ แนะนำให้ใช้เกียร์ต่ำลงเรื่อยๆนะคะ รวมไปถึงดึงเบรกมือ หากเบรกมือเป็นระบบไฟฟ้าห้ามใช้ค่ะ ห้า เบรกติด เบรกติด ยกเท้าออกมาจากแป้นเบรกแล้ว แต่รู้สึกว่าเบรกยังคงทำงานอยู่ สังเกตดูว่าเบรกร้อนมากจนมีกลิ่นไหม้ออกมาหรือเปล่า ง่ายกว่านั้น จอดแล้วใส่เกียร์ว่างดูว่าเห็นแล้วฝืดไหม หากมีอาการดังกล่าว ก็แสดงว่าลูกยางกันฝุ่นของแม่ปั๊มเบรกอาจจะฉีกขาดทำให้มีน้ำซึมเข้าไปในกระบอกเบรก จนก่อให้เกิดสนิม ลูกสูบเบรกจึงไม่สามารถเคลื่อนตัวเข้าออกได้ อีกกรณีนี้คือซีลยางหลวมผิดรูปทำให้ลูกสูบที่คาลิปเปอร์เบรกไม่เคลื่อนกลับส่งผลให้เบรกติดค่ะ สรุปนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของรถยนต์จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ใช้รถจะต้องให้การดูแลและบำรุงรักษารถยนต์ เพื่อให้รถยนต์มีอายุการใช้งานที่ยาวนานที่สุด ไม่เสื่อมสภาพการใช้งานเร็วเกินไป ดังนั้นผู้ใช้รถควรตรวจสอบหมั่นดูแลอยู่เป็นระยะระยะเพื่อให้รถยนต์ไม่เกิดปัญหาที่ยากจะแก้ไขได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ